ท่านผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่งไฟเดือดของยอดมวยไทยสายโหดคนนี้ครับ
いつものボーイスタイルをと語りました。
โบวี่ ส. อุดมสรครับยอดมวยจากอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับจอมดีเดือดแห่งศึกวันทรงชัยเจ้าของฉายาแรมโบ้สายพันธุ์ใหม่ครับวันนี้ชกที่ญี่ปุ่นโตเกียวนะครับในกติกาชูตบ็อกซิ่ง
見せてください、ボーイ・ソー・ウドムソン。
เมื่อ 10 กันยายนปี 2011 ครับ พบกับราชาแห่งบาคูโตะ
いや、シュートボクシングのルール、
โทบี้อิมาดะครับลูกครึ่งอเมริกันญี่ปุ่นครับเขาคือสุดยอดนักชก MMA ครับ
それを生かす投げ、特徴としているトビー・今田。
วันนี้จะเป็นการพบกันของ
さあ、新たな
ยอดมวยไทยและยอดนักชก MMA ครับ
シュートボクシングのエースは自分なんだという思い、
กติกาชูตบ็อกซิ่งก็คือ
トビー・今田の方ももうここはふつふつと湧いてくるところでしょうね。
คล้ายๆกับมวยไทยนะครับใช้ได้ทุกส่วน
そうですね。
それに対してボーイはあまりにも有名なあの拳、ハードパンチ。
แต่ว่าที่มีเพิ่มมาก็คือสามารถทุ่มได้มีคะแนนให้และสามารถล็อกในท่ายืนได้นะครับ
ムエタイの二大殿堂と言われています
นี่คือความร้ายกาจที่กติกาชูตบ็อกซิ่งทำให้นักมวยไทยหลายๆคนนะครับที่มาชกกติกานี้ที่ญี่ปุ่น
ラジャダムナンスタジアムの王座も制したボーイ。今現在はこうして
ก็ต้องพ่ายแพ้ไปนะครับ
ロングスパッツを着用しています。
มาดูว่าโบวี่ใส่กางเกงขายาวชกมวยจะเป็นยังไงครับ3ยกยกละ3นาทีนะครับ
青いグローブ。さあ、第1ラウンドスタート。全くタイプの違う2人、
แชมป์วันทรงชัยและราชดำเนินแล้วก็แชมป์สภามวยไทยโลก
夢の異色の一戦になりましたね。
と、すごい異空間ですね。
แชมป์สมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทย 2รุ่นด้วยกันครับโบวี่
そうですね。二人ともスパッツを履いて、
ส. อุดมสร
はい。
試合をしているということがも
ทางด้านโทบี้อิมาดะเนี่ยเป็นพี่โบวี่อยู่6ปีนะครับ
う、業界の人間としては感慨深いものがありますね。
これもまさにシュートボクシングですよね。
นี่ครับโอ้โหแข้งซ้ายแข้งขวากวาดดูครับ
左のミドルキック、さらに右のローキック、
ดูครับ
ボーイの足を払っていきました。
แต่ซ้ำในตอนที่ล้มไม่ได้นะครับ
トビー、今田、2人ともオープンのスタンス。
ล็ อกแขนล็อกขาล็อกอะไรในท่ายืนนี่ได้หมดเลยครับแล้วก็ใช้ศอกได้หมดเหมือนกันครับ
そこからしてちょっと異質だなというのが伝わってきますよね。
จอมดีเดือดแห่งวันทรงชัยครับญี่ปุ่นเขาขนานนามว่าเขาคือราชาแห่งการทำลายล้างของมวยไทยครับโบวี่ส.อุดมสร
ボーイも右を返します。さあ、戦前の宍戸選手の予想ですね。
นี่ครับจิ้มโอ้โหขยับเข้ามาดึง
サイドの宍戸選手は対戦していますけれども、
โดนทุ่มลงไปสิโอ้โห
お巻き込んでいきました。
มวยไทยนะกลัวที่ไหน <laughs> ทุ่มเป็นเหมือนกัน
今、ボーイの方ですか。
そうですね、はい。
มาดูความเดือด MMA เจอนักมวยไทย
ボーイがやや有利なんじゃないかななんていうふうに宍戸選手お話ありましたね。
มาสิ เขาได้สรีระด้วยนะครับเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกันนี่ครับความใหญ่ของเขา
そうですね。こういうパンチが主体ですし、
はい。
ดูครับไล่ครับปูดูการล็อกนี่ตีครับโอ้โห
パンチに対して、それは本当に食らいつかないと
สวยเลยครับกางเกงขายาวแบบนี้แม่กระชากใจสาวๆนี่ครับโหหักทิ้งลงไปครับ
投げるのが難しいですから、トビの下のところを掴んで、そこから手繰り寄せてというのも
はい。
กลัวที่ไหนล่ะโบวี่
できるんですよ。タイプの違いと
พร้อมที่จะเปิดแลกอยู่แล้วครับ
相性の差で僕は、ボーイの方が有利だと見てます。
มาเดินเข้าไปครับ โบวี่ ยังนิ่งครับโบวี่
さあ、トビーの方は強烈な投げ、
นี่ครับโอ้ หวดพับในไปครับดังเปี้ยเลย
それに対して右のインロー、ボーイが放ちます。
จิ้มหมัดขวาครับ
そして
นี่ครับจิ้มหน้าท้องอีกที
剛腕爆腕と呼ばれるパンチ、ボディへも放っていく。
หมัด 1-2มาครับอัปเปอร์คัตอีกทีโอ้โหน่ากลัวครับหมัดของ
おお、右のローキックはトビーの
おー、パンチ
แกครับ
方です。
นี่ครับตะลำตัว
良かったですね。はい。
しかしボディへボーイも返す。
แล้วจะเคลียร์ลงดูการหักครับแม่
ここは膝をついていますが、
ล้มลงไปครับนี่ครับ
いや、今ちょっと、その前のアッパーが少し効いてたと思いますよ。
ああ、そうですか。
โทบี้ครับเต้น footwork ไปเรื่อยครับ
はい、足にの力入らなかったと思いますよ。
ดูการเข้าการออกของเขาฮะ
ハードパンチャーのボーイに対して
นี่ครับ
トビーもそうですね、拳は強力ですよね。
นี่ เขาเก่งกาจมากๆครับในกติกา MMA นี่ครับโอ้โห
ここまで積極的に自分から仕掛けてくると思わなかったですね。
はあは
โดนเวียงทิ้งลงไปครับโบวี่
おお、これはパンチの打ち合いも辞さないというトビー。
มาไม่มีอะไรครับแค่นี้
赤いグローブです。
เดี๋ยวเราจะได้เห็นความเดือด หลังจากนี้ครับ
ステップを使います。
อดใจรอสักครู่ครับตอนนี้
そこに右ローキックを振り下ろすボーイ。
น้ำมันยังไม่ร้อนนะครับ
なんと引退を口にしました。
เครื่องยนต์ยังอยู่ในระยะการเผาหัวอยู่เนี่ยมากด
残りの格闘技人生はシュートボクシングでというボーイです。となるともう、高い膝トビー
ตี ครับโอ้โหแน่ หัวแข้งขวาสูงครับมา
飛び上がっての右、もうジャンピングハイのようになりましたボーイ。
โอ้ลื่นลงไปเองด้วยครับ ไม่ได้โดนอะไรฮะ
もうボーイの方も、はいどうぞ。
トビーは、いや、トビーは冷静ですね。
จ้องแล้วครับโบวี่
はい。
หาจ้องครับดูครับเข่าลอย
しっかり相手見てます。
トビーの方も、
มาไม่ถึงครับ
はい。
นี่ครับอัปเปอร์คัตไป3ทีฮะ
右アッパー、
นี่ครับโอ้โห
これ MMA でいうところのクリンチアップの体勢ですね。
ไม่มีความเจ็บปวดครับโบวี่นะครับหวดขาไปแม่หมัดสวนขึ้นมา
そして右ストレート、
มาสิทุบขวา
走って打ち込むようなパンチはボーイ。
สีถลาออกไปครับโทบี้อิมาดะ
うわ、仁王立ち。
จับได้ครับอิมาดะ อ้าวล็อกแขนเนี่ยดูลักษณะการล็อกของเขาครับก็จะ
ここで第1 ラウンド終了です。いやー、宍戸選手もうスリリングそのものですね。
ไม่เหมือนมวยไทยนะครับ
そうですね。やっぱりこれは会場で見てましたけど、本当ハラハラしましたね。
นี่ครับเขากล่าวว่า ถึงแม้เขาจะเป็นแชมป์มวยไทยนะครับนี่ครับโทบี้อิมาดะ
どっちのパンチも、トビーのパンチも会場の
แต่หลังจากนี้เขาจะทุ่มเทให้กับกติกาชูตบ็อกซิ่งเพราะว่าเขาชอบมากๆเขาบอกงั้นนะ
体ごとぶつかってるパンチですし、ボーイは並外れたもう腕力で、
เขาได้ฝึกลูกทุ่มมาอย่าง
当たれば倒れるっていうパンチですから、
ฉกาจฉกรรจ์เลย
当たったら方がやっぱり
นี่ครับดูการไล่ครับการล็อก
倒れるっていう、わかりやすい試合ではありますから。
โทบี้อิมาดะครับ
そうですよね。
รองชนะเลิศ S คัพปี 2010 แชมป์โลก
そしてこれはもう
WMC นะครับ
絶対にこの腕離さないぞというボーイ。
ของสภามวยไทยโลกด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นสุดยอดนักชก MMA ครับ
ここからはシュートボクシングのために戦っていくんだというボーイの言葉がありました。それに対して、
ปัจจุบันก็อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยฮะ
いや自分も新しいエースへとトビー。
โอ้ดูร่างกายของเขาครับ
2人の気持ちも見える戦いです。
บึกบึนเลยครับมาดูยกที่2ความเดือดจะเริ่มนับจากนี้ครับ
さあグローブを合わせる。共に左を
จับตาดูให้ดีครับท่านผู้ชมครับ
前にしています。
เอาแล้ว
左リードジャブとする。
ขยับเข้าไปครับแข้งขวานี่ครับโดนตัดขาไปอีกที่ครับ
腕を高くしてボーイ青いグローブ、右のローキック、これを
เอา นี่ดูการล็อกโอ้โห
投げに行くかトビー、
โบวี่ก็
トライの首相撲。
เอาต้องศึกษาแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนแน่
いやしかし首相撲はボーイは得意です。
การล็อกการเดินการใส่แบบนี้ครับ
そうですね、この組み合いをしっかりと、相手の脇の毛を刺してるっていうところは、はい。
ดูเปิดหน้าแรกเลยครับเอามาสิแม่เดินใส่โอ้โห
マジで驚きました。
はい、そしてこうして腕を突き出します。
เดินแบบนี้นะฮั่นหมอลำเนี่ยมีเรื่องทันทีครับ
打ち合いもそうですけれども、これももうボーイスタイルですよね。
นี่ครับหวดขวาไปโอ้ยโดนหมัดซ้ายครับโอ้โห
そしてラジオ、左のパンチ、
เอา
ダウンです。
โบวีโดนแล้วแม่มันต้องโดนก่อนมันต้อง
意外や意外。
と、綺麗に疲れましたね。
โดนก่อนเดี๋ยวเขาเรียกว่าเผาหัว มา
いやー、トビーの方が左のフックで
เผาหัวฉีดเผาหัวฉีด
ダウンを奪っています。
มา มาสิโบวี่
パンチといえばボーイなんですが、
เครื่องรถไถ มาแร่ดันเข้าใส่
トビーも負けません。
โอ้อิมาดะจับได้ครับดูล็อกแขนนี่ครับกวาดหักทิ้งลงไปนี่ตกไปทีหนึ่งเอ้า
まだ2分、2 分あります、第2 ラウンド。足払いはボーイです。
ยอมที่ไหนล่ะโบวี่จิ้มหมัดขวาครับอัปเปอร์คัตขึ้นไปครับอิมาดะ
いや、この展開はちょっと予想がつきませんでしたね。
びっくりしましたね。
ดันครับดูกันล็อกพลิกบนออกมาครับ นี่ โบวี่
さすがトビー今田。
ไล่แขนครับอู้โดนกระทุ้งเข่าครับแข้งขวาคืนมาโบวี่จิ้มลำตัว
そこにもものあたりにローキック、ボーイです。さあ、ここからボーイがどうするのかですね。
そうですね。一回倒れたことでまたスイッチが入ると思いますんで、
ดูช่องครับ แข้งขวาไม่ถึงครับ เดินหมัดฮุกซ้ายก็ไม่ถึงครับนี่ครับหมัดขวาตรงครับเต็มๆครับแข้งขวาไปที่ลำตัวอีกทีนี่ครับตัดลำตัวเอา
右フック、あの梅野高明戦を思い出します。さらに左ボディ、
มา ดันเข้าใส่ครับโบวี่
えぐってくる。
ดีครับดูช่องนี
打たれようが蹴られようがもうボーイはお構いなしですからね。
่ปล่อยให้เขาตีเขานี่ครับเสียบคืนไป
はい。
โอ้ใจเย็นครับโบวี่เนี่ย
ボーイのボディーブローはためを作らずに腕力だけで効かせることができるんで、
เกลียวกราดแล้วครับแต่ว่ายัง
ああ、
やられる方はたまったもんじゃないです。
ใจเย็นครับยังไม่ได้บูแหลกเหมือนไฟที่แล้วที่ลงให้ชมเสียบเข่า
いや、そうでしょうね。宍戸選手はもう何十発も食らいました。はい。
จิ้มหมัดซ้ายขึ้นไปครับอิมาดะ มา แข้งขวาโอ้
ここは回り込んでいくトビー。
โดนกวาดล่างลงไปครับ
ボーイの足元は大丈夫か。
โบวี่น่าจะใส่กางเกงขายาวแล้วรู้สึกแปลกๆคงจะรู้สึกอย่างนั้นครับโดนจิ้มหนึ่งสองว้า
左飛び込んでトビ
วหมัดขวาหน้าหงาย
ナイスカウンター。
ซุบลงไปครับ
今度はボーイがダウンを奪った。
เอาสิ นับให้ไหมกรรมการ นับให้ไหมดูสิเอาแล
いや、やられたというトビー、すぐ立ち上がっていますが、
้วได้นับแล้วที่นี่ครับ
カウントはギリギリまで待つようですね。
โบวี่สอดมสอนนะยกที่สองแบบนี้สบายแล้ว
いやー、この
いや、すごい。
ครับโบวี่
短時間でこんなにダウン取り合うって普通ないですよ。
พอได้นับแล้วใจมันขึ้นนี่ครับ
ありませんね。
ดัน
はい。
ดูการเดินนี่ครับโอ้โห
いや、まだわかりません。
เอา จับคอได้ครับ
まだどうなるかがわかりません。
นี่เอาเวียงกลับหลัง
何が待っているのか。そしてトビーにはもちろん投げがあります。
ราเดลดูการทุบดูการทุบโบวี่จะทุบ
うおー、後ろへボーイが
ดู
投げるのか投げるのか。
โบวี่ซะก่อน ดันทิ้งลงไปครับโอ้โห
シュートボクサーであるというボーイ。
ไม่รู้ใครเจ็บครับนี่ ล็อกหัวไว้แบบนั้นครับ
いや、気概がまた見えます。
อ๋อทำได้เบิดกันครับโบวี่พลิกแปลงไปตามสถานการณ์ครับมวยไทย
とにかくこの第2ラウンド、2 人がダウンを一度ずつですね、奪い合っています。最初はトビーが取った。
หมัดขวาไปครับ เดินไล่เข้าไปครับโบวี่
次はボーイが取った。
แข้งขวาฮะเบาๆอัปเปอร์คัตโอ้โหหมัดนี้ครับเต็มๆ
まだここはボーイが一気呵成にと
โอ้โหแต่แกทนจริงๆครับโทบี้อิมาดะ
行くのかという中、第2 ラウンド終了です。
โอ
すごい濃い3 分ですね。
้ มา
いや、そうですね。
ยกที่สองก็
お客さんもすごい贅沢な3 分だったと思います。
ทำไมเราถึงได้เห็นความใจเย็นของโบวี่ในไฟนี้ครับ
とにかくこの2 人が対戦すること自体がそうなんですけれどもね。
ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับกางเกงครับนี่ครับโอ้
いや、改めて宍戸選手に振り返っていただきましょう。
แกไม่ถนัดกางเกงขายาวดูครับโดนหมัดซ้ายเข้าไปครับ
そうですね、トビー選手が
นี่ครับจิ้มหมัดตรงครับ1
積極的に今回、
2 3 แล้วก็นี่ครับโดนสวนครับโอ้โห
初回から打撃を仕掛けていったことで、少し、ボーイ選手も面食らった部分があったと思うんですけど、僕、こう見ててですね、ボーイ選手が投げに対してですね、
หมัดเดียวเท่านั้นครับได้นับเลยครับ ในไฟที่ลงให้ชมไฟที่แล้วนะครับ
しっかり腰を切るとか、そういった
พบกับทาคาอากินี่เรียกว่า
動作を、ムエタイの、そういう基本的な動きの中での
บูแหลกเลยครับโบวี่สอดมสอนตอนนั้นใส่กางเกงขาสั้นเงี้ย
応用だと思うんですけど、投げさせてないですから
そうですよね。
今までで、はい。
ไฟนี้
ボーイにダウンは
มาดูยกที่ 3ครับ
奪われました。パンチは許しましたけれども、自分ももちろんそれで取り返した。
ว่าจะดูเดือดเพิ่มขึ้นไปอีกหรือเปล่าฮะได้นับมาก่อนครับ
そして投げようともしている。
โบวี่
さあ最終の第3ラウンド、これは大注目。
นี่ครับโอ้โห นี่ครับหมัดซ้ายเอาแล้ว
左フックはボーイ、
โดนความชัดเจนของโบวี่ฮะแทงซ้ายคืนไปครับอิมาดะจิ้มซ้ายขวาโอ้โห
蹴りはトビー、これもおお、前進前進、
เอา หลุดมีเขินหลุดมีเขินนี่ครับโอ้โหแลกหมัดกันแล้วตอนนี้ฮะ
流れを切りたくないんですね、ボーイ。トビーのパンチもすごい。
เอา ออกตัวไหนครับโบวี่เย็บซ้าย
いやでも一旦距離を取った。
อิมาดะครับถอยดีครับโอ้โหเอาวู้ยแกแลกหมัดครับ
ロングスパッツ着用の外国人エスコ同士の戦い。
เอาวน
ここで脇を刺してるんですよ。
งัด ดูการพลิกกำทุ่มดูการพลิกกำทุ่ม
はい。
しっかり腰を切って、はい。
ดูอีกที
い
เอาไงกันนี่ครับโอ้โห
や、アンディ・サーをも翻弄した投げ。
นี่ครับกติกาชุดบ็อกซิ่งนี่ครับเคลียร์ขาลงไปได้ครับเปล่าสิ
させず、ボーイ。
力の
พลิกแพลงได้ตามสถานการณ์นะโบวี่
いや、すごいですね。
いや、トビーの方もこれは
僕ら、
อิมาดะครับ
焦りが出てくる可能性がありますよね。
เดินขยับเข้ามาครับ
そうですね。組で有利に立てないってことになると、団体勝負するしかなくなりますけど、
โบวี่ไล่ต้อนออกไป
はい。
ดันครับโอ้ยหมัด 1-2 มีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
やはりそこ、はい。まともにやったら、やっぱり分が悪いので、
いや、ガード
ดูครับโอ้ไม่น่าจะมีครับ
しているんですけど、このトビー。
ガードの上からこう、
นึกว่ามีแผลแตกนี่ครับโอ้เวียงทิ้งลงไปครับอ้าวจริงด้วยครับโอ้โห
だんだんプレッシャーかけられてくると、ただだいぶ下がってきましたね。
โบวี่ครับเอาหมัด 1-2
顔面打倒あります。ボーイです。
เอาแล้วเอาแล้วประคัดขึ้นไปอีกทีสวนขึ้นไปสิโบวี่มาดัน
トビーがパンチで入ってくる。このクリンチアッパーを多用する。これは有効なようですね。
ดัน เอาพลิก นี่ครับทิ้งลงไปครับโอ้โหไม่รู้ใครเจ็บ
そしてシュートカウントはどうだ。ありません、ありません。
หักทิ้งแบบนี้ครับ
見えましたね。いいパンチ、タイミング、
นักมวยไทยหลายๆคนเนี่ยพอโดนหักทิ้งก็
いいパンチタイミング合ってるんですよね。
左
รู้สึกแหยงอะ
拘束するオーバーヘッドの右はボーイ。
มาโบวี่เอาแล้วเลือดขึ้นหน้าแล้วตอนนี้
いや、ガード
มาซ้ายครับเอาอีกแล้วครับโบวี่ครับโอ้โห ความชัดเจนความแม่นยำ
崩れ落ちたトビー。
今の効いて倒れたっていう
ของหมัดโบวี่ครับ โดนอีกแล้วครับ
判定ですね。
一瞬ストップモーションになりましたね。
นี่ครับโอ้ ย
上からこうちょっと崩れ落ちましたんで。
แดงเหมือนกัน มา
いや、そしてトビーも鼻からの出血を見ています。
เอาสิ ทาลิปสติกให้
第3 ラウンド、また大きな動きが待っていた。
มา เอาโบวี่ขยับครับ1 นาทีสุดท้ายครับ
巻き起こしたのはボーイ・ソウドムソン。
ทีบหลุดทีบผิดมา
投げに耐えて耐えて、その剛腕が爆発しています。
โบวี่แน่ ชกคุมเชิงหน้าดูสิโดนหมัดแม่
でもトビーもパンチ。
จะถอยไปไหนครับนี่ดันเข้าใส่ครับโบวี่
いや、トビーの気持ちもこれは強い。
แล้ว
少しボーイがちょっと疲れてますね。
กางเกงรูปหัวกะโหลกด้วยครับบอกว่าอย่าเข้ามามันอันตรายในเขตนี้
ああ、そうですか。攻め疲れもなりましたか。
ย่อฮะโบวี่
こういう疲れた状況でも、ボーイの場合はカウンターでパンチはあって倒しますから。
หาช่องแล้วครับโอ้โดนถีบไว้ เข้ามามีเข่ารับตีเอาสิเอา
はい。最初にダウンを奪ったのは右のカウンター。
ขอดูเข่าหน่อย
はい、先ほども左のカウンターで。
เขี่ยขาพลิกทิ้งลงไปเหลี่ยมแบบนี้
そしてトビーの方ももしかしたらこれはちょっと踏ん張りが効かなくなっているのかもし
ในมวยไทยก็มีเหมือนกันครับ
ですね、はい、効いてますね。
れません。
เข้ามาอุ้ยพยายามตัดลำตัวครับ
左ボディ、トビーのパンチも去るもの。
อิมาดะ โดนโบวี่หักอีกแล้วอ้าวไม่ลงฮะ
そして両腕掴もうとするんですが、ボーイが突き放す。左フック、
เนี่ย ราชาแห่งบาคุโตะ
威力は死んでいない。
โบวี่อิมาดะ
2 人のパンチ、2 人ともにそうでしょう。右アッパートビー、
10วิสุดท้าย 18 วิสุดท้ายมา ดัน โอ้โหโบวี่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 เอาโดนจับตีได้ไหมดู
ボーイも危険な状態があるのであまりありません。組んで最後に投げを見せるかトビー、どうだ。
ดันทิ้งโอ้โหทาลิปสติกให้แล้วครับตอนนี้
時間がない。トビーがプレッシャーをかける。
นี่ครับดันเข้ามาครับเรียบร้อยจบยกที่ 3 ครับ
ボーイが左を返す。ここで試合終了。
โอ้โห
いや、しかし、
การชกใส่กางเกงขายาวของโบวี่ส.อุดมสรครับ
すごい戦いでした。
ああ、息詰まりました、あれは。
นักมวยจากอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ
もう、拳で戦いで黙らせるというのはこういうことだと。
เมืองหลวงปู่ศิลาดินแดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ボーイとトビーです。
ดีครับ หมัดขวาหมัดซ้ายตบเข้าไปครับโอ้โห
トビーが入っていったんですね、これ。
เรียบร้อยเลยครับแบบนี้ครับ
そこに対してボーイの剛腕。
โอ้โหค่อนข้างมั่นใจเลยครับโบวี่
うわー、すごすぎるフックの連打。
ส. อุดมสรนะ ได้ไป2นับครับ
全然、投げだけに頼るような消極的な試合を選ばなかったんで、こういった名勝負になったと思います。
แรมโบ้สายพันธุ์ใหม่ จอมดีเดือดแห่งศึกวันทรงชัยครับ
なるほどね。
อะไรครับ
トビー選手だと心意気っていうのはかなり、そこは、
โทบีอิมาดะฮะ เป็นพี่6ปีนะครับโบวี
称賛したいと思います。
่ ก็ก้มลงกราบแสดงความเคารพ
もうこの礼を尽くすところでですね、
นักมวยรุ่นพี่นะครับไม่ว่าจะศิลปะไหนนะครับ
それが全てでしょ
รุ่นน้องก็ให้ความเคารพรุ่นพี่ครับ
う。ダウンの数で
นี่คือสิ่งที่มวยไทยมีให้ทุกคนนะครับ
差がありますから、それでボーイということになりましたけれども、
เกิดปี 1984 นะครับโบวี่ทางด้านอิมาดะนี่เกิด
3 対0というジャッジは下されましたが、
1978 นะครับ
いや、トビーは素晴らしい、そしてボーイも素晴らしい。
ต่างกัน 6 ปี ก็เป็นโบวี่ ส.อุดมสรนะครับ
いや、こうやって見てて、
เอาชนะแบบเอกฉันท์เลยครับ
気持ちのいい試合っていうのは本当に、
3 ยก
久しぶりです。
นี่ครับ เรียบร้อยครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสิ่งใดที่ผิดพลาดก็แนะนำเข้ามาได้นะครับพร้อมปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นต่อไปครับขอบคุณทุกท่านขอให้มีความสุขมากๆครับโบวี่ ส.อุดมสรแรมโบ้สายพันธุ์ใหม่จอมดีเดือดแห่งศึกวันทรงชัยครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
そうですね。すごく。